สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอและสาธิตการใช้งานของระบบแพลตฟอร์ม Taskworld กันนะครับ ทาง Taskworld เราช่วยพัฒนาและยกระดับการสื่อสารร่วมมือรวมไปถึงการเชื่อมโยงเชื่อมต่อของบุคลากรแผนกทั้งภายในและภายนอกองค์กร ในวิดีโอนี้คุณเองจะได้เรียนรู้และเข้าใจรายละเอียดของข้อมูลโดยภาพรวมเกี่ยวกับระบบการทำงานของตัว Workspace มาเริ่มทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกับนิยามความหมายของ Workspace ว่าคืออะไรกันแน่ของภายในองค์กรคุณณจุดๆนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ทำงานบนขอบเขตอาณาจักรดิจิทัลออนไลน์ คุณสามารถที่จะจัดการกิจกรรมต่างๆได้สะดวกง่ายภายในพื้นที่อันนี้อันเดียว เรามาเริ่มในการร่วมมือเริ่มงานกันอย่างจริงจังเลยดีกว่าครับ คุณสามารถที่จะชักชวนเชิญสมาชิกและแขกให้เข้าร่วมพื้นที่การทำงานจากช่องทางหน้าหลักของรายชื่อติดต่อโดยตรงเหล่านี้ สมาชิกของเราโดยปกติแล้วจะมาจากผู้คนภายในองค์กรของเราเอง ก็คือที่ได้รับสิทธิอนุญาตในการใช้งานได้เต็มศักยภาพหรือเต็มประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม หากเป็นแขกส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นคู่ค้า ลูกค้าเอง นักอาชีพอิสระหรือบุคคลที่สามภายนอกนะครับ ใครก็ตามอนุญาตให้เข้ามาร่วมใช้อยู่ในระบบเป็นระยะเวลาชั่วคราวเท่านั้น และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ เรามาเริ่มสร้างโปรเจกต์ของเรากันดีกว่า คุณเองสามารถที่จะเลือกหรือและกำหนดจากความต้องการที่จะสร้างโปรเจกต์ของคุณด้วยตัวคุณให้เป็นในรูปแบบสถานภาพแบบส่วนตัวหรือส่วนรวม เราเองก็สามารถที่จะมาเลือกแม่แบบหรือเทมเพลตตรงนี้ได้ แม่แบบที่ทางลูกค้าของเราเองนิยมเลือกใช้หรือเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุด ก็จะเป็นในส่วนของ Kanban ตรงนี้นะครับ Task List พอหลังจากที่เราสร้างเป็นโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในรูปแบบตัวอย่างแบบนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็น Task List รายการงานเหล่านี้ จึงช่วยให้คุณจัดระเบียบ Task งาน เป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน และเปิดโอกาสให้คนในทีม คุณสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ด้วย Task มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ คุณแค่เริ่ม โดยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตรงข้างบน คุณสมบัติของ Task งาน ที่คุณมอบให้กับทีมงานของคุณ และตัวคุณเองก็จะเป็นประโยชน์ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าตอนนี้แต่ละคนในทีมงานคุณจะมองเห็นความเคลื่อนไหวพัฒนาการของเนื้องานแต่ละชิ้น รวมไปถึง รับรู้ในความสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นได้ การที่เราป้อนคำอธิบายดีๆ ลงไปหรือเข้าไปในนี้ จะช่วยให้ทีมของคุณรู้ได้ว่าหน้าที่หรือจุดประสงค์ของเนื้องานทาสงานนี้จำเป็นต้องทำอะไรบ้าง และสามารถที่จะให้ปฏิบัติตามได้ถูกต้อง เป็นคล้ายๆเหมือนการไกด์ให้คำแนะแนวหรือแนะนำในจุดนี้นะครับหนึ่งในศักยภาพอันทรงพลัง ที่คุณจะได้รับจาก Taskworld นั่นคือการเพิ่มจำนวน Task เข้าไปในหลากหลายโปรเจกต์ได้อย่างง่ายดายนะครับ นั่นจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ตอนคุณต้องทำงานติดต่อกับอีกหลายๆ สาขาต่างๆ เพื่อจะติดตามระเบียบการทำงานของทีม คุณสามารถเพิ่มและกำหนดวันเริ่ม ตรงนี้นะครับ และวันที่ต้องส่งงาน เพิ่มเติมหากเป็นงานที่มีการต่อเนื่องเรื่อยๆ คุณเองก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้เช่นกัน ว่าต้องการให้ Task งานอันนี้ มีการ repeat หรือมีการ เกิดขึ้นทุกๆวัน หรือทุกๆสัปดาห์ตรงนี้นะครับ มากไปกว่านั้นคุณยังสามารถที่จะเพิ่มการแจ้งเตือนตรงนี้ไทม์ไลน์จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไทม์ไลน์หากเปรียบเทียบ เป็นปฏิทินที่ย่อยออกมาเป็นแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน ให้เราสามารถที่จะ เปรียบเทียบแล้วมองเห็นในเรื่องของนะครับ ที่เกิดขึ้น ใน แต่ละ วันแต่ละสัปดาห์ แล้วเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า task งานนั้นจะใช้เวลากี่วันหรือกี่สัปดาห์ ในรูปแบบไทม์ไลน์ตรงนี้ครับ หลักๆเลยก็คือเน้นในเรื่องของการ ติดตามความคืบหน้า การทำงานของพวกโปรเจกต์ แล้วก็ตรวจสอบสถานะ ของ Task โดย เราเองก็สามารถที่จะ Export หรือว่าแปลงเป็นในรูปแบบของไฟล์ PDF ในรูปแบบของรูปภาพ PNG หรือว่าเป็น Excel ไฟล์ ซึ่ง ดึงออกมาเพื่อเป็นการนำไปใช้ในรูปแบบของการวัดผล ในส่วนของ Analytics เอง หาก คุณต้องการที่จะดูข้อมูลที่ลึกซึ้งหรือลึกลงไปอีก สามารถที่จะมองเห็นในรูปแบบของ Google Sheet ได้ แบบนี้นะครับ เพื่อแชร์ และ เอาไปนำเสนอ ให้กับผู้บริหารระดับสูง ต่อได้ ซึ่งในส่วนของตัวไฟล์เหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ สามารถที่จะเอามา relate สอดคล้องได้กับโปรเจกต์งานนั้นๆ ซึ่งถ้าไฟล์ตรงนี้ก็จะเป็นการรวบรวมไฟล์ทั้งหมด ที่อยู่ในโปรเจกต์ของ Digital Marketing Services นะครับผม คนอื่นๆในทีมของเรา เรา offer เป็นในรูปแบบของการผสมผสาน ทั้งการคอมเมนต์ และแชท รวมกันเป็นหนึ่ง อันเดียวนะครับ ซึ่งมันจะสะดวก และให้ประโยชน์มากในการ สื่อสาร อันทรงพลัง ใช้งานได้หลากหลายระดับภายในองค์กร คุณ เพื่อสนับสนุนช่วย ให้คนในทีมของเราติดต่อ พูดคุย สนทนากันและกัน และยังแบ่งปันแชร์ข้อมูลกันได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถที่จะแชร์แบ่งปัน ความคิดเห็นบนทาสงาน พูดคุยกับผู้คนในโปรเจกต์ทีมงานเราบนโปรเจกต์แชทนี้ แลกเปลี่ยนไฟล์ งานบนแชททั่วไป ส่งเป็นการ เชิญชวน ให้เข้ามาร่วมประชุมใน Google Meet ได้ มากไปกว่านั้น คุณยังสามารถใส่เป็นเครื่องหมายแอด ข้างหน้าชื่อของคนที่คุณต้องการเอ่ยถึงในแชท หากคุณไปที่การตั้งค่าของโปรเจกต์คุณ คุณจะสามารถเพิ่ม และปรับแต่งข้อมูลต่างๆ นานาได้นะครับ เช่น จำนวนของสมาชิกโปรเจกต์ Project Setting หากคุณไปยังการตั้งค่า ของโปรเจกต์คุณ ตรงนี้นะครับ คุณจะสามารถ เพิ่มและ ปรับเปลี่ยนปรับแต่ง ข้อมูลต่างๆ นานาได้ เช่นการ เพิ่ม จำนวนสมาชิกในโปรเจกต์คุณ นะครับ วันที่ครบกำหนด ตรงนี้ และอำนาจการตั้งค่ายินยอมหรือ Project Admin ซึ่งตรงนี้คือฟีเจอร์ ที่ เหนือมาก เพราะการที่คุณสามารถที่จะคัดลอกโปรเจกต์ ได้ มันก็จะประหยัดทั้งเวลาและแรงในการที่จะต้องมานั่ง สร้างโปรเจกต์ อันใหม่ ทุกอย่างทั้งหมดเลย ในส่วนของแท็บฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Overview สามารถให้คุณตรวจสอบ ทาสงานของบุคคลในทีมคุณ หรือตรวจสอบทาสงานทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องเฉพาะ กับแท็ก ที่กำหนด แบบนี้นะครับ และในเวลาเดียวกัน ระบบปฏิทิน Taskworld ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงต่อโดยตรงกับปฏิทินของระบบอื่นๆ เช่น Google Calendar Google Calendar ใน Outlook หรือว่าใน MacBook ของเราเอง เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของทาสงาน จากแพลตฟอร์มอื่นๆ ถัดมานะครับ ในส่วนของตัว Overview Timeline ไปด้วยหน้ารวมที่เป็นภาพทั้งหมดของ Timeline ซึ่งตอนนี้คุณสามารถที่จะเปรียบเทียบโปรเจกต์ต่างๆทั้งหมด และทำการตัดสินใจแบบเชิงรุกได้ในการที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงวันครบกำหนดของโปรเจกต์งานนั้นๆ เพื่อให้ตรงและสอดคล้องกับแผนการที่คุณวางไว้ กลับมาที่แท็บฝั่งซ้ายมุมตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัว notification คุณจะได้รับแจ้งแบบอัตโนมัติ ผ่านช่องทางอีเมล และโดยตรงถึงในระบบพื้นที่ทำงานคุณ ในแต่ละครั้งเมื่อมีงานถูกมอบหมายให้กับคุณ หรือมีการแสดงความคิดเห็นกับทาสงาน ที่คุณติดตามอยู่ หรือเป็นการย้ำเตือนแจ้งเตือน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมาปรากฏโชว์เป็น list ตรงนี้ของ Digest Morning ซึ่งจะเป็นการ digest หรือย่อยในส่วนของอีเมลทุกๆเช้า เพื่อเป็นการสรุปรวบรัดของกิจกรรมต่างๆใน1อีเมลอันเดียว ในส่วนของ Support หากคุณมีคำถาม ข้อสงสัยตรงไหน หรือมีคำติชม ต้องการจะแชร์แบ่งปันความคิดเห็น เกี่ยวกับลักษณะฟีเจอร์ หรือคุณแค่สนใจ อยากจะรู้เพิ่มเติมทีม support หลังบ้านเรา พร้อมพูดคุย และช่วยเหลือสนับสนุน ตลอด เพิ่มเติมนะครับ หากยังไม่มีใครรู้ ตอนนี้ทาง Taskworld เอง รูปแบบแอปพลิเคชันนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ผ่านแท็บเล็ตและโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคุณ แค่เข้าไปที่ App Store ของคุณ เพื่อพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถที่จะจับตาดูติดตามโปรเจกต์ความเคลื่อนไหว และแชทของคุณกับเพื่อนร่วมทีม ได้ตลอดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และเชื่อมต่อ เชื่อมโยงกับทีมของคุณได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย ผมหวังอย่างยิ่งคุณจะได้รับประสบที่ยอดเยี่ยมกับ Taskworld และเกิดผลผลิตที่งดงาม หากคุณมีข้อสงสัย หรือคำถามส่วนใดเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงกับทีมงาน ได้ตลอดที่ support@taskworld.com